วัดครับ ทางล่างเวทีโฆษกทางนี้นะครับวัว 19 ร้อย แล้วมีเหรอ
เที่ยวน้องกลับไปบ้านพาเมียดูจ้ะ
ใครจะกินกับแม่โบราณ อันนี้ทีมงานโรงเรียนบ้านต้องนี่มาทางด้าน ให้ปู เอามา เอามาที่ของเรา
เมื่อท่านถ่ายใต้ท้องเกวียน
ไปแล้ว ครูวัด แล้ว คู่นี้ทุบเลยเว้ยดู
ดู
เอาละครับ คู่นี้
โอ้โหไม่รู้ใครเป็น
ชื่อวัด
กลับมาลงวัวเทียมเกวียนแหละ
ถึงยัง
หมอโนด
ครับ
มีคนก็